10 ข้อดี คำพูดดี สร้างบรรยากาศดีในบ้าน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คุ้มค่าเกิด สวัสดีสมาชิกที่เพิ่งกดเข้ามาฟังใหม่ และสมาชิกที่ติดตามกันอยู่แล้วนะคะ วันนี้มีหัวข้อสำคัญที่เป็นเรื่องใกล้ตัวกับเราทุกคน เราตั้งใจทำมาแบ่งปันกัน เพื่อเป็นแนวคิดที่ดีค่ะ เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีในบ้าน เพื่อเป็นแนวทางให้ได้นำไปปรับใช้และเกิดประโยชน์ต่อทุกคนค่ะ ในการใช้ชีวิต คำพูดถือเป็นเรื่องที่สำคัญมาก คำพูดสามารถทำให้พลิกจากร้ายกลายเป็นดีหรือว่าพลิกจากดีกลายเป็นร้ายได้ คำพูดคือวาจาศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเราเปล่งเสียงพูดใดๆออกไปแล้ว คำพูดนั้นย่อมมีผลต่อผู้พูดและผู้ฟัง การสร้างบรรยากาศที่ดีในบ้าน เป็นสิ่งที่ควรกระทำในทุกบ้านค่ะ เพื่อให้บ้านน่าอยู่ เป็นบ้านที่อบอุ่น การใช้คำพูดที่ดีต่อทุกคนในบ้าน ก็เป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่ง เพราะคำพูดที่ดีเป็นการแสดงถึงความอบอุ่น การมีน้ำใจ เอื้ออาทร ห่วงใย มีเมตตา และแสดงความรักความหวังดีต่อกัน และในทางตรงกันข้าม การใช้คำพูดที่ไม่ดี หรือว่าพูดจาหยาบคาย ก็เป็นการทำลายความสัมพันธ์ มิตรภาพที่ดีในครอบครัวเช่นกันค่ะ ดังนั้นอยากให้ครอบครัวน่าอยู่ มีความสุข อยู่กันอย่างสันติสุข และสงบ ก็ควรใช้คำพูดที่ดี คำพูดที่น่าฟังในการพูดคุยกันในทุกวันค่ะ ต่อไปเราจะพูดถึง 10 ข้อดีของการใช้คำพูดที่ดีต่อกันในครอบครัวค่ะ ได้แก่ ข้อ 1 ช่วยให้สบายใจ คือการพูดจาที่ดีต่อกันทำให้ทั้งผู้พูดและผู้ฟังเกิดความสบายใจในการสนทนาค่ะ เพราะว่าเป็นการใช้คำพูดที่ดี ฟังแล้วก็ลื่นหู คุยกันได้อย่างราบรื่น ไม่รู้สึกขัดหูขัดใจ ก็จะทำให้คุยกันได้นานค่ะ เพราะว่าเกิดความสบายใจ สามารถคุยกันได้เรื่อยๆ มีหัวข้อโน้นหัวข้อนี้มาคุยกัน ยิ้มแย้มแจ่มใสต่อกันเป็นปกติค่ะ ข้อ 2 เป็นการเสริมกำลังใจ คือคำพูดที่ดีเป็นน้ำคำที่ให้กำลังใจได้ดีค่ะ ไม่บั่นทอนจิตใจ ยกตัวอย่างเวลาเราหิวน้ำมากๆ สมมุติมีน้ำร้อนน้ำเย็น น้ำธรรมดาให้เลือก แล้วเราจะเลือกน้ำอะไร ก็ เราจะต้องเลือกน้ำเย็นหรือว่าน้ำธรรมดาใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเราเลือกน้ำร้อนเนี่ย ก็คงลวกปากแล้วก็ทำให้ร่างกายเราเจ็บปวด นี่แหละค่ะ น้ำคำที่ดี ก็เหมือนน้ำเย็นที่ชโลมจิตใจ เวลาทำงานมาเหนื่อยๆหรือเหนื่อยล้าจากเรื่องนอกบ้าน พอเข้ามาในบ้าน ย่อมอยากได้ยินคำพูดที่ให้กำลังใจกัน ก็ช่วยให้หายเหนื่อย คลายความเหนื่อยล้าได้ค่ะ ข้อ 3 สร้างความสัมพันธ์ที่ดี คือคำพูดที่ดีย่อมทำให้เกิดความรู้สึกดีต่อกัน สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว อย่างเวลาเดินสวนกัน เจอหน้ากันก็อยากทักทาย ถามไถ่กัน เพราะว่ารู้สึกเป็นปกติสุข การใช้คำพูดที่ดีต่อกันทำให้คนในบ้านมีความไว้วางใจ กล้าที่จะพูดเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจต่อกัน อยากที่จะพูดหยอกล้อ พูดเล่น สร้างเสียงหัวเราะ สร้างความเพลิดเพลิน สร้างรอยยิ้มให้แก่กันและกันค่ะ ข้อ 4 สร้างความอบอุ่น คือคำพูดที่ดีเมื่อได้ยินแล้วจะรู้สึกอบอุ่น รู้สึกได้รับการเอาใจใส่ ใส่ใจในความรู้สึกต่อกัน ยิ่งถ้าใช้น้ำเสียงที่น่าฟัง พูดเพราะมีหางเสียงด้วยแล้ว ยิ่งทำให้รู้สึกดีมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ จะทำให้รู้สึกอุ่นใจ รู้สึกปลอดภัย คือไม่ว่าเราจะออกไปนอกบ้านแล้วเจอคนทำให้ อบอุ่นใจแค่ไหนก็ไม่เท่ากับคนในครอบครัวค่ะ เพราะเรารู้ว่าเราสามารถนอนหลับได้อย่างสนิทใจ ว่าจะไม่มีใครมาทำร้ายเรา นี่คือความอบอุ่น สายใยที่ผูกพันกันในครอบครัวที่มีความห่วงใยต่อกันค่ะ ข้อ 5 ก่อให้เกิดความสุข คือคำพูดที่ดีย่อมสร้างความสุขขึ้นแน่นอนค่ะ ความสุขที่เกิดจากใจจริงๆ คือ ได้ยินได้ฟังแล้ว สุขใจ อุ่นใจ ไม่ทุกข์ เพราะมีแต่ถ้อยคำดีๆที่พูดต่อกันในเชิงบวก มองโลกในแง่ดีและมองโลกตามความเป็นจริง การเริ่มต้นที่ดีเริ่มต้นจากการมีความสุข ภายในครอบครัวก่อน เราจึงจะสามารถแบ่งปันออกสู่สังคมภายนอกได้ค่ะ ข้อ 6 ทำให้สุขภาพจิตดี คือเมื่อเราคิดดี พูดดีทำดี เราจะเป็นคนที่มี จิตใจดีมาจากข้างใน เรียกว่าดีโดยเนื้อแท้ค่ะ การพูดจาดีทำให้สุขภาพจิตของผู้พูดดี และ คนที่ได้ยินเราพูดก็สุขภาพจิตดีไปด้วยค่ะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนในครอบครัวที่พูดเพราะ พูดจาดี เพราะว่าแต่ละคนย่อมเกิดมานิสัยแตกต่างกัน แม้แต่พี่น้องที่ถูกเลี้ยงดูคลานตามกันมายังมีความคิด นิสัยต่างกันเลยค่ะ แต่อย่างน้อยในบ้านเราเชื่อว่าต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคน ที่เป็นคนที่ใจเย็น พูดจาดี สิ่งนี้แหละค่ะ ช่วยชโลมใจ เป็นกาวใจให้กับคนในบ้าน ช่วยให้สุขภาพจิตดีค่ะ ดังนั้นควรใช้คำพูดที่ดีต่อกันนะคะ ข้อ 7 ทำให้สุขภาพกายดี คือสุขภาพกายกับสุขภาพจิตมีความสัมพันธ์กันโดยตรงค่ะ ถ้าสุขภาพจิตดี สุขภาพกายก็ดีไปด้วยค่ะ และถ้าสุขภาพจิตไม่ดีก็ทำให้สุขภาพกายไม่ดี เกิดความเจ็บป่วยเกิดโรคต่างๆได้ค่ะ คำพูด ที่ดีช่วยให้สุขภาพกายดีได้แน่นอนค่ะ ลองทดสอบได้เลยค่ะ ว่าให้ลองปรับคำพูดให้ดีขึ้น พูดมีหางเสียง พูดด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยนต่อคนในบ้าน จะรู้สึกเลยว่าบรรยากาศในบ้านดีขึ้น เราจะเห็นปฏิกิริยาที่มีต่อกันดีขึ้นค่ะ ข้อ 8 ช่วยคลายเครียดค่ะ คือคำพูดที่ดีต่อกันในครอบครัวก็ช่วยให้เกิดความผ่อนคลาย คลายเครียดได้ดีค่ะ คือนอกบ้านเนี่ยเราจะเจอคนสารพัดนิสัย สารพัดความคิด จนบางครั้งทำให้เกิดความเครียดสะสม เกิดความอดทนมากมาย แต่พอกลับเข้ามาในบ้าน ก็อยากรู้สึกผ่อนคลาย เชื่อเลยว่าทุกคนอยากให้พื้นที่ในบ้านของตนเอง เป็นพื้นที่ปลอดภัย เป็นเซฟโซนของตนเอง ได้เป็นตัวของตัวเอง และได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ค่ะ เริ่มต้นจากการถามไถ่เล็กๆน้อยๆ ด้วยคำพูดที่ดีต่อกัน เช่น ทานข้าวหรือยัง วันนี้เป็นไงบ้าง หรือว่าพูดเล่นยิงมุกตลกในเชิงบวกก็ได้ค่ะ จะได้เกิดรอยยิ้มต่อกันช่วยคลายเครียดได้ดีค่ะ ข้อ 9 สร้างทัศนคติที่ดี คือคำพูดที่ดีจะฟังแล้วลื่นหู เวลานั่งคุยกันในบ้าน จะคุยกันได้เรื่อยๆค่ะ เพราะว่าไม่รู้สึก ขัดกัน แต่ว่าเคยสังเกตไหมคะว่า ถ้าใช้คำพูดที่แบบกวนประสาท เป็นคำพูดส่อเสียด พูดไม่ดี จะทำให้การคุยครั้งนั้นเนี่ย จบลงแล้วทำให้แบบวงแตกได้เลย คือแบบทุกคนลุกหนีแยกย้ายกันไปอะค่ะ ไม่อยากคุยกันแล้ว หลีกเลี่ยงที่จะเจอกัน นี่แหละค่ะคือ อยากให้ใช้คำพูดที่ดีต่อกันเป็นคำพูดที่น่าฟัง และสร้างทัศนคติที่ดีต่อตนเองและส่งต่อคนในบ้านด้วยค่ะ ข้อ 10 ทำให้อยากกลับมาบ้าน ยกตัวอย่างนะคะ ในบางบ้านพ่อแม่หรือคนในบ้านพูดจาไม่ดีต่อกันทำให้บรรยากาศไม่ดี ลูกหลานก็ไม่อยากกลับมาบ้านค่ะ เพราะว่าเป็นทุกข์ แต่ว่าถ้าบ้านไหนพูดจาดีจะทำให้รู้สึกสบายใจ สมาชิกในครอบครัวก็อยากกลับมาบ้าน หรือตามเทศกาลก็อยากมารวมตัวพูดคุยกันตามประสาพี่ๆน้องๆในวงเครือญาติค่ะ ค่ะ ก็จาก 10 ข้อที่ได้กล่าวไปนะคะ ก็เป็นข้อดีของการใช้คำพูดที่ดี เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีในบ้านค่ะ สิ่งสำคัญคือการมีสติ รู้เนื้อรู้ตัวค่ะ ใส่ใจความรู้สึกซึ่งกันและกันในครอบครัว ถ้าสุขภาพจิตดี ร่างกายก็ส่งผลดี ไม่เจ็บไม่เครียดค่ะ การปรับความคิดและการกระทำให้ค่อยๆฝึกทำไป ก็ส่งผลดีกับตนเอง และส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความสุข และยิ้มได้ในทุกวันค่ะ ถ้าฟังแล้วชื่นชอบ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานเพื่อให้ผู้อื่นได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจในทุกหัวข้อค่ะ คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ